มีที่ว่ามาฮอตจุดสูงสุดของจอมบุซี่เนะหรอเนาะจะเป็นอยู่ตัวเมืองนครราชสีมาเนาะทั่วไปเลยเน,ะหนหาะให้ทุกคนได้บึ้นนง ที่ว่าตอนนี้เบาขึ้นอยู่ที่วัดน้องคือแถววัดน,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 น้องอ่าเนาะแถววัดอ่าสุวรรณนนะ้ำอุลามเนาะเป็นจุดใจกลางของนคะรลงพระบางทุกคนอ่ากำลังจะพาทุกคนไปขึ้นปุซี่เนาะปัจจุบันนี้บรรยากาศดูทาง นครล่วงพะบางเนี่ยก็ถือว่ามีแคกดูมีนักท่องเที่ยวไล่กุดขุดขุดในขุดน,นอกเ,เดี๋ยวนี้ก็อยอยูทนนินท้นซาธุตันเน,ะะนาะปฏิกัาปัตตส์เ้าชือ่อว่าคนอี่แน่นเลยเนาะโอ้โอ

พาทุกคนไปเบื้องพระราชวังเนาะหลังจากไปเบื้องพระราชวังแล้วจะพาทุกคนไปวัดเสียงท้องโอเคเนะาะหลังจากนั้นเราจะไปยามซากอ่อนเล่นเล่ๆเนาะจะไปขี่รถจกพาซุ่ม สบายดีเด้อสบายดีครับฮ่าับกันเป็นไสรอครับสบายดีสบายดีสบายดีเด้อมาเที่ยวจับมือแล้วมาเที่ยวจับมือแล้วโอ้มาเที่ยวจับวันแล้วมาเที่ยวล่วงไว้ถ้ามือเป็นยูทูบเบอร์ที่นี่เด้อ ขัดเห็ดมาอ๋อโอเคเจ้าจ่ายอ่าข้อให้เที่ยวมวนๆด้วโอเคโอเคมากับสองคนบออ่าสองคนมวนๆด้วยไปทั่วมือเราบ่ทั่วมือโอ้เดี๋ยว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 ตัวนี้นี่จะเป็นอ่าพ่อวิทยุพันธุ์ แห่งสาดเนาะจะเป็นพระราชสว่างทุกคนเราโมนีบลอกคิงจะพาทุกคนไปขึ้นบูซี่ก okay. ่อนเนาะพาทุกคนขึ้นบูซี่โอเคขึ้นมาเท่าไหร่ถ้าถ้าเป็นม้วนในม้วนแสดงว่าม้วนทุกคนจะได้ยินเสียงไล่ตัว นี่เนาะอันนี้ขนมาตอนนี้ถือว่าร็ขึ้นกำลัง ขึ้นขั้นใดสีไปบุซี่เนาะไปถึงบุซี่เนาะถือว่าก็มีบอาซอลนี่ือว่าเรยากาศดีเลยเนาะเบิ้งไปทางอ่าเิ me, right? camera, right? ่งจะเห็นเห็นพระสว่างเนาะอ๋อต้นหายพรสว่างไปนู่นน้องเขาบอก ขึ้นมาถึงนี้เราเห็นวิวไปหุ่นสนาเออแมนบอกเอออีดีแต่น้องแมนแมนแมนเดียวมันตัวที่นู่นมันตัวที่นี่รู้สึกมันจะห่อต้นนะเดินมาแค่นี้กอดพุงไว้ขึ้นจากรอบแล้วรอบเดียวหาก็มาข้าก็มาโอ้รอบแรกรอบแรกอันนี้จากรอบอันจากรอบแล้วหลายรอบแล้วรอบเดียวนี่ รอบรอบเดียวในรอบปีบ่อโอ้รอบเดียวในรอบปีแก้วดีเลยเมียเขาไม่มาเนี่ยเมียขึ้นไม่ไหวหรอกเอ๋อชื่อมาวานี่เราจะมาขึ้นนี่ใช่ไหมบ่หมั้งแม่นบ่บ่แม่นไอ้นั่นแหละที่ว่าผ้าที่ตกดินตรงนี้บอกบ่แมนเนาะกะกะเบื้องใดเลยอันนี้เคลื่อนอยังเกาะกูซี่ก็นี่แหละที่เราจะมาขึ้นเมื่อวานนี้โอ้โหตนแรงกะโอ้ดีอยู่ดีบอเอยเอาเข้ามาแล้ว Mm มาเบิ้องตอนเ้าแล้วก็ลงมาเบื้องตอนแรงเบื้องต่างอ้อกําลังกายพรอมดีแล้วกินไข้มาจอง่วยนน่ตอนขึ้นไม่ไหวอยู่เนาะตอนลงเหนาซด้ะเนาะล้มสีไว้บัดขึ้นมีสีชาลงเราเมื่อแทงเขึ้นคอแงเงเลขึ้นบงลงไปรล เล่นได้แหละพ่อตูน่ะถึงถึงเออถึงกระเพาะร่างกายแข็งแรงนะพ่อตูนเนาะแค่นี้เหรอขึ้นแค่นี้บอกหรือขึ้นบีกขึ้นไปเติ้ยมคุณหูถึงคุณเนี่ยเรียกลงมาสุดยอดมรับส้มกับการขึ้นไปเมื่อยแต่ว่าคุ้มเอามาพักก่อนนี่ก่อนพักยกนี่ก่อนพักยกไหมนู่นเพิ่งถ่งเหมืนพักยกไครลูกแล้วก็ไปต่อ เน,นมีทีพักกนั่งพักยังตน,งนเดวค่ะ่ไอดีแล้วรต,รตรบนี้นจเะเป็นจุดพักเนาะเป็นจุดพักแล้วก็มีบอนนางลิ้นสำหรับผู้ที่พื้นมาฮอดจุดนี้เรารู้สึกว่ามวยเมยเนาะ ตัวน,นี้จะเป็นต้นโพต้นโพเนาะเอาสมาพาวมาเบิ้งวิวอยู่มุมนี้เนาะนี่ก็งามเลยเนาะงามอยู่ เอาอย่างสิขึ้นไปต่ออยู่เนาะนี่เนาะขึ้นไปต่อคุณคุณน่ะเนาะโอเคเนาะมื้อนี้เอาเต็มที่ กวันน <mile inside> <to skin aaS> ี้หมัสืบีเนาะผู้เดียวผู้เีาดอยบุีบอยเดียวเนยก็ญาอ่ะขอบใจเลยไอ้เพนใจดีเนาะแม่บักอนเจ้าเจ้าเจ้าเนใจขอบใจโอเคเนาะก่อนจะึ้นเนาะประมาณนี้ทุกคนเนาะกรุณานีเนาะโอเค ขึ้นไปต่อข้าวว่ะมาแล่นขึ้นแล่นลงใดนี่ดีเลยเนาะเพื่อเป็นการออกกำลังกายเนาะโอ้แม่เจ้ามจกำลังขานขึ้นมากำลังขานขึ้นมาค่อยๆเปอาเนาะ มาผู้เดียววะหนูเจ้ามาทำพิมพ์งานที่แม่น่ะแม่ละเทียวมวนเด้อเงนเนาะ

<laughs> cái phải tao là cái là cái đấy không เคล็ดล <c ười> ่างๆเนาะวิวเนาะจะมีต like <ivan> ้นไม้บังไว้เนาะถ้าหางว่าขึ้นไปจุดสูงสุดของกุซี่เนี่ยจะเห็นวิว่ามัดลคระบางสบายดีเป็นอะไรอีกตื่นเต้นึงเนาะ เมื่อแล้วก็พักก่อน <laughs> แม่นึงไปไปไปน่น <c oughs> ึนุไก่กันทุน ว่าคนคนมาไล่เลยทุกคนเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเป็นช่วงชีวะอะไรเป็นช่วงอ่าไฮซีซันบอกเป็นช่วงพักแรงพักประจำปีนะเนาะจะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาไล่มาดูตั้งประเหตุดเป็นนักท่องเที่ยวเป็นคนต่างประเทศคนไทยคนลาว

แมวไฟโอเคแล้วตอนนี้ฮอดแล้วเนาะค่ะจบเเปียกัแมวไฟฮอดจุดสูงสุดแล้วเนาะแมวยินเหลือพราะบาวาไม่อยเห็นเลยนี่ลอใส่ยู่ฮะขึ้นมากเลยจะมีอ่ะทานไข้เครื่องอยู่นี่หรอกเเาเไม่ไข่น้ำไข่รับไม่รับผู้ที่จะไปบูชาข้าวเหนีย มีนี่นีนกมีนน้อยเอีกมีนกน้อยอีกเอีคนนี้มีนกน้อยปนอยนกเป็นอยเปนเลนพ่งน้ำเย็นๆบ่เมื่อวานีนาสอ้อยอ้ยูบาลฝรั่งนั่นเราเฮ้ยเจ๋ว่ะจะร่พนบิวเนาะทูบาฝรั่งทูบาลหลอบ่บ้วมวสนเี้ยบเ่อดี

very tight oh s okay <S okay oh very good e you s t o n g wow โอ๊ยวิวบอกทงานมาเพิงเลยแม่นี่นะงานพวกงานพวกจะมาตัวประมาณนี้เนาะวิวเนาะทุกคนเนาะ นี่จะเป็นพระธาตุจอมซี่เนาะที่หาเห็นดยใกล้เนาะมาไน่นอพนี่้ยนไทยเลยลเนาะยิ้งงามยิ้งงามงามแท้สาวน้อยเนี่ยจ้ามาแต่เซ้มันจะใส่ประพันมาแต่เวีย มาเที <Mandy> <laughs> ่ยยงมาเี่ยยงันเนมาเที่ยยงเปนไครไงอ้ยสุดนอกเลยครับนี่โอ้ยเปิดฝาใส่ข้างในนอจอมไปไหมมีบเร็วเร็วเด็กมรหวใส่ถงอีติ่มดิ้างใไหมรวมกันไล้วีไหมไปไหมคุณนีมันน้อยโไครับ เอทมันรวมกั round, ่คบนี่พันให้ล้วมกันก้อนที่ว่าต่อดีที่ว่ามาฮอตจุดสูงสุดของจอมมูซี่แล้วเนาะจนอยู่ตัวเมืองนครรางสีมาเนาะเป็นทั่วไปเลยเนาะทายให้ทุกคนในบึง นั้นจะเป็นขั้วเก่าเนระขั้วเก่าเนาะเห็หนคนทางโ้สุดยอดเลยเนาะจะลองมาทงนี้มพื่จะเป็นร้านข้าง้องหนา xì này Chịt mình thích sụt lại oh, cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ นี่จะเป็นข้อั่อดูใน,น,นดูถังชมพูซี่เนาะด้วยได้มาข้าไว้ข้อพอดเนาะเดี๋ยวบอกินชี เนี๋ยวตรงจุดนี้ก่อนเนาะจุดนี้จะเป็นจุดด้านล่างเนาะห้องกจับมูซี่ตะกี้โอ้อ ตะกี้นี่มีปืนยงาอยู่นิดหนึ่นะทุกคนเนาะมีปืนยงาอยู่นี่นะค,นนนนนคือว่าจะพาทุกคนหนึ่เนาะแต่เดี๋ยวนี้มีบ่มบ่มบ่มเห็นแล้วเนาะสิบอกเปเลยเนาะขึ้นมาถึงจุดนี้จะเห็นไปหเมื่อการใช้ชีวิตการไปมาห้าสู้กันข้องผู้คน เรือไปส่วนภายในนครลุ่มเขาบางเนาะเห็นบ้านเฮือน,นเห็นไทสท้น้ำเห็นถนนทุ่นทางเป็นการสั้นจรโอเคเนาะประมาณนี้เนาะซื้อทีเดย์เข้าห้องไว้ยังไงเนี่ยนะ ลดอกไม้บูชาของวากันของมวนเหรอดอกไม้เนาะคู่เนาะต้องบูชาคู่เนาะคู่เขาได้คู่สิบใช่นี่ก็ตอนนี้นัดเนะอันนี้มาเพิ่อกไม้ไปบูชาพระใหม่ จบรสนี่ก่อนเนาะไปเบิ่งนํากันเนาะครับเป็นการเที่ยง4 走。 ね、汗さえね。ま、<coughs>

ลูกะแก้วลูกะพันเราเหมือนให้เราเหมือนนุ่นเขาจะมาธุรกิจเอาเหมือนนุ่นทำไม่ได้กระดักมืนหินเออเดียวหน้ากบไหเลยไหกับเเดี๋ยวเห็นนะ โอเคแล้วทุกคนเนาะนั้นก็เป็นบรรยากาศวิวจอมโพซี่ที่นครล้งพระบางมนีเบนนาคิงได้เอาบรรยากาศธรรมด์สร้างมาตอนนี้พี่น้องทุกคนเน,นาะมาดูจุดจริงๆนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดเนาะจุดที่สูงที่สุดก็สมารเทมึงเห็นวิวไปนั่งสวยงามไา้ครับ เราม,มาลุ้งหัวบางอาจจะลืมขึ้นมาขึ้นถึงจอมโสดี่เด้อผมเนาะสำหรับวันนี้ก็สิ่งข้อจบคลิปในเพานี้เนาะฝากติดตามคลิปบล็อกกิ้งต่อไปเนาะขอบใจสำหรับทุกทานที่เข้ามาเบิ่งคลิปในจนจนจบเนาะ,ะสบายดี 不是。